สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่คำที่ใช้ในการถามนะคะ จากวิดีโอที่แล้วนะคะ หรือ los interrogativos นะคะ จากวิดีโอที่แล้วจากวิดีโอที่แล้วเราเรียนคำว่า quién แล้วก็ quiénes ใช่ไหมคะ ที่ใช้ในการถามที่ถามเกี่ยวกับใครหรือใครๆทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกับคำว่า qué qué นะคะ ที่แปลว่าอะไรนะคะ วันนี้รองก็มีรูปแบบการสอนแบบใหม่นะคะ ก็คือรองจะเขียนเขียนนะคะ เขียนให้ดูนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตัวหนังสือของละอองนะคะ มันไม่ค่อยสวยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอ่านไม่ออกนะคะ เก๋อะไรนะคะ มาดูโครงสร้างประโยคนะคะ นี่พยายามเขียนให้สวยที่สุดแล้วนะคะเนี่ยนะคะ เก๋บวกด้วยกริยา verbo verbo บวกด้วย otros otros com com pre complementos complemento นี้แปลว่าส่วนขยายนะคะ otros แปลว่าอื่นๆ อื่นๆหลายอันนะคะ เพราะว่ามีตัวคำว่าตัว s อยู่นะคะ หรืออีกโครงสร้างหนึ่งก็คือ que บวกด้วย sustantivo นะคะ หรือคำนามนั่นเองนะคะ บวกด้วยกริยา แล้วก็บวกด้วยส่วนขยาย ปิดด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะ มาเริ่มต้นถามกับคำว่า qué กันเลยนะคะ อย่างถ้าเราจะถามว่า นั่นคืออะไร นั่นคืออะไรนะคะ ก็เปิดเครื่องหมายคำถาม qué ตามด้วยกริยาคือที่ผันแล้วนะคะ ถ้ามีถ้าเป็นในรูปเอกพจน์ก็เป็น es นะคะ eso นั่น คืออะไร กริยาอันนี้นะคะ es มาจากกริยา ser ใช่ไหมคะ ที่ว่าเป็นที่ว่าเป็นว่าที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ แต่ถ้าเราจะตอบว่าโทรศัพท์เครื่องนึงนะคะ ก็ตอบได้ว่า un móvil นะคะ un ที่แปลว่าหนึ่งเนาะหนึ่ง móvil ที่แปลว่าโทรศัพท์มือถือ ถ้า teléfono teléfono ก็แปลว่าโทรศัพท์เฉยๆนะคะ อือฮึ แล้วก็ถ้าเราจะถามกับ โดยโครงสร้างนี้เนาะ เราจะถามว่าเธอซื้อหนังสืออะไรมานะ เปิดด้วยเครื่องหมายคำถาม ¿Qué บวกด้วย sustantivo หนังสือเนาะ ¿Qué libro has comprado นะคะ อะไรหนังสือเธอซื้อมานะคะ เธอ เธอซื้อหนังสืออะไรมา อย่างนี้เนาะ อันนี้มันเป็น อดีตที่เพิ่งเกิดนะคะ อดีตที่เพิ่งเกิด เทนนี้เรียกว่า pretérito pretérito perfecto นะคะ pretérito perfecto หรือมีชื่อหนึ่งที่บอกว่า ante presente ante presente คือเกิดขึ้นก่อนอดีตนะคะ นี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราถ้าเราจะตอบว่า ฉันซื้ออะไรมา ฉันซื้อหนังสือดอนกิโคเต้มาแล้วกัน ดอนกิ โค เต้ ฉันซื้อหนังสือดอนกิโคเต้มานะคะ มาดูคำถามกับ qué กับคำบุพบทกันก่อนนะคะ ก็จะมีโครงสร้าง ประโยคแบบนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยคำบุพบทนะคะ preposición นะคะ preposición คำบุพบทตามด้วย qué คำถามนะคะ ตามด้วยกริยา ตามด้วยส่วนขยายอื่นๆนะคะ los complementos แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะ อย่างเช่นคำถามที่เราจะถามด้วย ก่อน ก่อนนี่แปลว่ากับนะคะ เป็นคำบุพบทนะคะ qué กับอะไรเนาะ ในที่นี้จะถามว่าเราใช้อะไรทำนะคะ เราใช้อะไรทำเรา เราใช้อะไรทำใช้ อะไร ทำดีกว่าเนาะ อย่างเช่นถ้าเราจะถามว่า เธอใช้อะไร เธอใช้อะไรตอกตะปูนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องหมายคำถาม ถามด้วย con qué clavas los cla อุ้ย ตัวนี้เป็นตัว C C สวยๆก่อน ตัว C พิมพ์ตัว clavos clavos นี่แปลว่าตะปูนะคะ หรือเป็น ตัวอื่น หรือเป็น หรือเป็นสิ่งอื่นก็ได้นะคะ ที่มีรูปร่างคล้ายตะปูนะคะ ที่ใช้ตอกเข้าไปนะคะ ส่วน clavas แปลว่าตอกเนาะ มาจากกริยา clava อืม ตอก con qué clavas con qué clavas los clavos เธอใช้อะไรตอกตะปู เราก็จะตอบว่า ใช้ค้อนตอก ใช้ค้อนอันหนึ่งตอก Con un martillo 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 แปลว่าค้อน หรือถ้าเราจะ ถามว่า เธอจะไปงานแต่งกับชุดไหน เธอจะไปงานแต่งด้วยชุดไหน เธอจะไปงานแต่งกับชุดไหน ดีกว่า ด้วยชุดอะไร อะไรอย่างนี้เนาะ Con qué vestido con qué vestido เป็นจุดเฉยๆ Irás a la boda vestido ตัวนี้แปลว่าชุดนะคะ เป็นชุด ชุด dress ชุดราตรีก็ได้ชุด dress Con qué กับอะไร ชุด ชุดไหน irás แปลว่า ไป มาจากกริยา ir ที่อยู่ในรูปอนาคต A la boda boda แปลว่างานแต่งงาน เนาะ เธอจะไป เธอจะไป งานแต่งงาน เดี๋ยว เธอจะไปงานแต่งงาน กับชุดไหน เออ ถ้าเราจะตอบว่าฉันจะไปกับ ฉันจะ ฉันจะไปกับชุดเมื่อวานที่ฉันซื้อด้วยแหละ อืม ฉันจะใส่ชุดที่ฉันซื้อเมื่อวานเนาะ แต่ว่าในที่นี้ก็เหมือนว่าฉันจะไปกับชุดที่ฉันซื้อเมื่อวาน Iré คำตอบของตัวนี้ Iré con el con el el ตัวนี้ก็คือ el vestido นะคะ เราจะไม่มาเขียนอีกนะคะ เพราะว่ามันจะมันจะมันซ้ำคำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สามารถตัดออกไปได้นะคะ con el นะคะ con el ไอตัวที่ฉันซื้อเมื่อวานน่ะ el que el que que ตัวนี้เป็นคำเชื่อมคำนะคะ que que ตัวนี้เป็นคำเชื่อมคำ ส่วน qué ตัวนี้เป็นคำถามนะคะ Iré con el que compré compré มาจากเป็นอดีต เพราะว่าเราซื้อไปเมื่อวานนะคะ compré มาจากกริยา comprar ที่แปลว่าซื้อเนาะ compré ayer ฉันจะไปกับชุดที่ฉันซื้อเมื่อวานนี่แหละนะคะ คำถามกับ qué ตัวถัดมาก็คือ por qué โอ้ยไม่สวยเอาใหม่ por qué por qué แปลว่าอะอ่ะทำไม แปลว่าทำไมทำไมนะคะ อย่างถ้าเราจะถามว่าทำไมเธอถึงมาสายจัง ทำไมเธอถึงมาสายมากจัง ¿Por qué has llegado tan tarde? Has llegado, has llegado มาจาก verbo llegar ที่แปลว่ามาถึงเนาะ ก็อยู่ในรูปอดีตที่เพิ่งเกิดนะคะ แล้วก็ tan tan ตัวนี้แปลว่ามาก tarde สาย เนาะ ก็บอกว่า porque ทำไม เธอมาถึงสายมากจัง อืม ถ้าเราจะบอกว่า ก็เพราะว่า อืม รถไฟมันมาสาย ก็เพราะว่ารถไฟมาสายแล้วกันเนาะ ก็เพราะว่า porque เราก็ตอบว่า porque เพราะว่า porque ตัวนี้แปลว่าเพราะ เพราะว่า เพราะว่า en tren en tren รถไฟเนาะ en tren se retrasó เนาะ retrasa หมายถึงว่า delay เนาะ delay อืม เพราะว่ารถไฟออกสาย มาสาย แล้วก็คำถามอีกตัวหนึ่งก็คือ ถามกับ para qué สำหรับอะไร para นี้แปลว่าสำหรับเนาะ สำหรับ อะไร อย่างเช่น หรือเพื่ออะไรก็ได้ เพื่อ อะไร อย่างเช่น เธอเรียนคาราเธอเรียนคาราเต้เพื่ออะไร โอ้ para โอ้ยสวยมาก para qué aprendes aprendes karate เธอเรียน aprende เนาะที่แปลว่าเรียน aprendes aprendes ก็หมายถึงว่าเรียน เรียนคาราเต้เพื่ออะไร ถ้าเราจะตอบว่า เพื่อปกป้องตัวเองแล้วกัน เพื่อปกป้องตัวเอง ก็ตอบด้วย para Defender defender ตัวเอง me อยู่ตรงท้ายนะคะ para defenderme ก็สำหรับปกป้องตัวฉันเองอืมหรือเราจะถามว่า เธอจะไปในเมืองเพื่ออะไร ทำไมเธออยากจะไปในเมือง เธอจะอ่าเธอจะไปในเมืองเพื่ออะไร Para para qué quieres quieres para qué quieres ir querer นะคะ querer querer ตัวนี้แปลว่า รักหรือต้องการก็ได้เนาะ ตัว r เราลองนี่เขียนแบบนี้ แปลว่ารักหรือต้องการก็ได้ ir แปลว่าไปเนาะ al ไปไหนไป al centro centro ก็คือใจกลาง centro ก็คือกลางกลางเนาะ de la ciudad ciudad แปลว่าเมืองเนาะ ในเมืองใจกลางเมือง ถ้าเราจะตอบว่าฉันจะจะไปช้อปปิ้ง para ir de compras นี่ไปช้อปปิ้ง อันนี้นะคะ ir de compras แปลว่า e ไปช้อปปิ้งนั่นเองนะคะเขียนหมด แต่ว่าถ้า hacer compra นี่แปลว่าไปซื้อของกินของใช้เนาะ ไปซื้อของใช้จำเป็น ไปซื้อของใช้ ไปซื้ออาหาร อาหารหรือว่าของใช้จำเป็น ส่วน ir de compras ก็คือไปซื้อของแบบว่า รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าอะไรเนี่ยที่ไม่ไม่ใช่แบบจำเป็นมากนะคะ ก็คือแบบไปสนองความต้องการตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ การถามคำถามแบบ qué นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการสอนแบบใหม่ของละอองนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือคำติเตียนอะไรอยากให้ลองทำหัวข้ออะไรนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวละอองมีเวลาจะเข้ามาอ่านและมาตอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ